สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรียนภาษาไทยกับคุณครูศิริลักษณ์นามนวลนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีนะคะ เราจะเรียนบทที่ 7 นักคิดสมองใส นักเรียนได้เรียนคำศัพท์ของบทที่ 7 ไปแล้วนะคะ ในเรื่องของรู้จักคำนำเรื่องวันนี้เราจะมาฝึกอ่านกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ตี ตี ชี้ ชี้ สู้ สู้ เขี่ย เขี่ย มีด มีด ฉีด ฉีด บีบ บีบ ดื่ม ดื่ม โยน โยน ห่วง ห่วง ขวด ขวด มะนาว มะนาว นกกระจอก นกกระจอก นักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำ ก็จบไปนะคะ ในเรื่องของการอ่านคำศัพท์ อ่านกัน2รอบแล้ว คุณครูก็มีงานที่จะให้นักเรียนทำ คิดว่านักเรียนทำได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาที หน้า 104 ถึง 105 อ่านคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปแล้วตั้งแต่คำว่าตีจนถึงคำว่ารุ้งกินน้ำ อัดคลิปส่งให้คุณครูนะคะ คุณครูอยากฟังเสียงนักเรียนอ่านคำศัพท์ค่ะ อย่าลืมอ่านหนังสือกันทุกวันนะคะ จะได้อ่านได้คล่อง และพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ